สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วิวิค่ะ จากเพจมาโจไทยแลนด์ค่ะ วันนี้เสาร์เจ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ถือเอาเป็นวันที่เราจะใช้ในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการทางโลกออนไลน์นะคะ สื่อโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีแค่ Facebook กับ ไอ จี นั่นเองนะคะ ดูยิ่งใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะ วิวินะคะ และน้องทิพจ้าค่ะ เราสองคนพี่น้องนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์น้องใหม่ค่ะ มาฝากเนื้อฝากตัวกันนิดนึงเนาะ ให้รู้ว่าเรามีตัวตนกันจริงๆนะคะ แบรนด์ของเราค่ะ แบรนด์น้องใหม่ก็คือแบรนด์มาโจไทยแลนด์ค่ะ ส่วนสินค้าของเรานะคะก็คือมาโจ Perfect Sun Care All in One ค่ะ ยาวใช่ไหม ดูช้าๆนะคะ ดูปากวิวิอีกทีหนึ่งค่ะ มาโจ Perfect Sun Care All in One ค่ะ ทำไมชื่อยาวก็คือชื่อนี้เป็นชื่อทางการนะคะ ที่เราใช้ไปจดแจ้งทางอย.นะคะ เป็นชื่อที่ได้รับเลขอย.มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ ว่าสินค้าของเราจะแบบว่าผิดกฎหมายหรือว่าไม่ไม่มีคุณภาพนะคะ ส่วนเรื่องของโรงงานค่ะ เราก็มีโรงงานที่ผ่านมาตรฐานคุณภาพ จี เอ็ม พี เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ รับรองได้ค่ะว่าเราไม่มานั่งกวนครีมกันหลังบ้านแน่นอนนะคะ ค่ะต่อไปก็อยากจะแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับชื่อทางการก็มีแล้วชื่อไทยค่ะสั้นๆสำหรับให้พวกเราเรียกกันฮิตติดปากเนาะแล้วก็จะจำกันง่ายขึ้นนะคะ ก็มีนะคะก็คือเราเรียกกันว่าครีมกันแดดแม่มดหลอดม่วงนะคะ อีกครั้งนะคะดูปากวิวีนะคะ ครีมกันแดดแม่มดหลอดม่วงค่ะ โอเคนะคะ เข้าใจตรงกันเนาะโอเคค่ะหลายคนถามว่าค่ะทำไมต้องมาโจทำไมต้องหลอดม่วงทำไมต้องเรียกว่าครีมกันแดด แม่มดหลอดม่วง เรามาตอบคำถามเลยนะคะ โอเค เริ่มที่ แม่มดนะคะทำไมเรียกว่าครีมกันแดดแม่มดหลอดม่วง แม่มดค่ะ ก็มาจากคำว่ามาโจนะคะ ที่เป็นชื่อแบรนด์สินค้าของเรานั่นเองนะคะ จริงๆเนี่ยมันเป็นคำที่มาจากภาษาญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยนะคะคำว่ามาโจดูปากวิวินะคะมาโจ เอ็ม เอ เจ โอ ค่ะมาโจนะคะ ของเขาก็จะแปลว่าแม่มดในภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่เราก็เพี้ยนมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ออกเสียงกันง่ายขึ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเพี้ยนมากมายกว่านี้นะคะ ก็คือมาโจนะคะ เอ็ม เอ เจ โอ เหมือนกันค่ะ แต่เราออกว่ามาโจ มาโจ อุ้ยโทษค่ะ มาโจของเรานะคะ ก็แปลว่าแม่มดนั่นเองเนาะ ส่วนหลอดม่วงก็คือแน่นอน หลอดม่วงก็คือสินค้าของเรานี่เลย นี่เห็นกันเนาะ หลอดม่วงนะคะ หน้าหลัง เป็นไซส์ สิบห้า กรัมนะคะ นี่โอเคค่ะ เรามาทำความรู้จักนะคะ ตัวมาโจ Perfect Sun Care All in One กันเลยดีกว่านะ นี่ค่ะ หลอดสีม่วงแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะ นี่ ไซส์ค่ะอยู่ที่ สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นครีมกันแดด เอส พี เอฟ หกสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เนื้อบางเบาค่ะ เป็นเนื้อมูสนะคะ แล้วก็ซึมไวค่ะ เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเข้ากับทุกสภาพสีผิวด้วย เพราะว่าเนื้อครีมเป็นสีเบจอ่อนๆนะคะ สีเนื้ออ่อนๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ปรับสภาพสีผิวได้อย่างให้ดูขาวเนียนอมชมพู แล้วก็ดูขาวเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นรองพื้นในตัวด้วย รองพื้นในตัวในที่นี้ก็คือสำหรับวันเบาๆสบายๆนะคะสำหรับคนที่ขี้เกียจแต่งหน้านะคะ หรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่อยากจะแบบหน้าดูแบบขาวเด้งเป็นธรรมชาติไปไปโรงเรียนไปมหาลัยนะคะ แต่ไม่อยากให้อาจารย์จับผิดหรือว่าโดนคุณครูตำหนิเอานะคะ ก็นี่เลยมาโจเราช่วยช่วยได้นะคะ ยังไงก็ลองมาทดลองกันดูเนาะ แล้วก็ลองมาอุดหนุนกันดูนะคะว่าของเราเนี่ยดีจริงหรือเปล่า เรารับประกันค่ะ เพราะว่าเรามีผู้ที่ใช้จริงนะคะ หลายท่านอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพนะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อเอ่อเซรั่มต่างๆ ก็รับประกันได้เลย เพราะว่าหลายท่านนะคะเอาไปใช้กันแล้ว แล้วก็มีรีวิวมาให้ดูกันด้วยนะคะ ยังไงเข้าไปติดตามรีวิว แล้วก็ข่าวสารอัปเดตต่างๆนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ อยู่ที่ตรงนี้แล้วเราจะทิ้งไว้ให้นะคะ ส่วนถ้าใครค่ะ อยากจะรู้จักเรามากขึ้นกว่านี้นะคะ หรืออยากจะสอบถามสั่งซื้อนะคะ ก็แอดไลน์กันมาได้เลยนะคะ ที่ไลน์ ไอ ดี นี้เลย ค่ะยังไงก็อยากให้รู้จักกันมากกว่านี้นะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะทำตามช่องทางที่แจ้งไปเมื่อสักครู่เนาะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่บนหัวคลิปให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมค่ะ ก็สั่งซื้อสินค้าหรือว่าสนใจอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ที่วินะคะ แล้วก็ที่วินะคะ แล้วก็น้องชิจ้านะคะ เราสองคนพี่น้องเป็นเจ้าของแบรนด์นี้เองนะคะ แล้วยังไงเรามาติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณสถานที่ค่ะ ห้องน้ำที่บ้านเองนะคะ เพราะว่าเช็คไฟแล้วเนี่ยในจุดๆนี้นะคะ ที่ห้องน้ำเนี่ยไฟสวยที่สุดแล้วนะคะเราเป็นอะไรที่แบบว่าธรรมชาติมากด้วยนะคะ ยังไงฝากด้วยค่ะ แล้วติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย